ดาวดีจ้านางสาวพวกเทวดามาช่วยงานปวดถ่อเป็นพ่อนาสพอนใช่ไหมเจเน่ยอีหนูเดี๋ยวถ้าใครมาก็ช่วยกรับแขกนะลูกนะป้าก็ไม่ได้บอกใครมากมนูเป็นใครเนี่ยใครเจอมันมาไม่รอเลยไอ้หนูว่ามาช่วยเลยลูกโอ้โหขอเกิดชัดน้าเป็นเทวดา พ่อคุยกับตันอยู่ัถูมีอะไรบ้างพี่มาแม่เอาอะไรลูกถ้ามะพอเดี๋ยวแม่น่ะให้ลงอายุทะมันหาหมอขวัญไว้ลูกแต่แม่บอกมันว่าไม่ต้องเอาแผนนะถ้ายิงมาช่วยยิงดีเดี๋ยวแม่จะใส่ขนมจีนน้ำยาให้เขากลับบ้านแล้วแม่ไปเชิญเขามาทำไมเงินก็ไม่ชอแม่ ่าวุ้นิ้มคุไปตัดอ้อยมากูเลี้ยงครอบครัวนะกูเป็นเสาหลักครอบควรหน้าคุดังเครเครียดหมดแล้วเนี่ยสีใจดีป่าวมันจะทิ้งกูมาหางานทำมันจะมาหาแม่ใหม่มึรู้เปล่ากูแต่งตัวไม่ทันเนี่ป่ะนี่แหละแต่งแบบนี้แหละดีนะแต่งแบบนี้แหละเขาชอบไม่อย่าว่าหนูนะแต่วันนี้ไม่มีตูดห้องตังเกงในหมดเลยตี มาทำขวัญอลูกมาทำไมอ้าวมึงเป็นอย่างเงี้ยลูกถึงเอออย่าบอกว่าลูกกูลูกกูกำลังน่ารักเพราะว่าหนูหนูอย,อยากเป็นเด็กดีบ่างหากโอ้ยอย่าปากเหม็นแต่เด็กแม่ให้ลูกกินเจ้าึงก็หยอกกินต่ขีกูบอกให้มันใช้คอเกรดมันเสกใช้คอฮ่าฮ่าไม่หล่ะใช้ที่แม่ซื้อน,นะลูกไงอะดาขี้นะลูกไม่เอาใช้ไก่สวมดีกว่า ไปได้เยอะสีไปไปนะลูกระดับกันดิยนี่เขายังไม่กลับหรือลูกมาทิ้งแล้วยังไม่มาแล้วชอบดีแกเราจะขอบคุณนะครับที่เมตตาพวกเราแต่อย่าชมกันว่าดีนะทำไมไก่พี่พิรแดฮ้ไก่ดาดากีฮะดากี้อุ้ยไอ้มุกอีกมุกดีเล่มากจบปุ๊บไปตั้งนานแล้วไปสวัสดีครับดาดจะเล่นนั่นหรมึง บอกให้เป็นลูกก็ไม่ยอมอ๋อใครหาไว้ในยุทธเหรอใครอยุทธหาว้ไงไม่ใช่ครับผมยอมทำอะไรเนี่ยยังกินไม่ได้ลูกอ้อยยังไม่ได้กลัดนนะลูกอ้อยต้องกลันแท้แท้สบู่แต่เด็กเดี๋ยวดีพัฒนาแท้อ้อยแล้วหน้เป็นตกขาวฮะหน้าลูกเป็นตกหาวใช้แง่สอน ไม่ขึ้นที่หน้าไี่วาแล้วมันขึ้นตรงไหนอ่ะมันมีที่ขึ้นของมันของแี้จาเจืดจืดจืด้ืดจืดาืดจืหจืมจืดจือจืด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 จืจืดจืดจืมจืดจืดจอจดม จหมอจ๋าอย่าเรียกหมอจ๋านะทำไมล่ะหมอจ๋าเนี่ยหมาจ๋อเลยใครว่าหมอจะเป็นหมาจ้าสีเดี๋ยวฉันด่านะ่าไมใครว่าพี่หล่อบอกหนูได้นะหนูตกมาหลายลายแล้วเจ้าภาพน่ะสองตัวมันเนี่ยไม่น่าผ่านหน้าวัดมาได้เลยอย่ามาอ่หนาัดูไม่อยากเป็นเด็กมีปัญหยังไม่เสร็จอันนี้ต้อกาเชง มึงนโคตมีป okay. okay. ัญหาเลยแม่โอหได้เวลาหรือเป่ได้เวลาแล้วอะตรงไหนดีทางล่างดีกว่าทางล่างเนาะการทำฟันหน้าหนึ่งคนก็ต้องมีเครื่องกายบวดกายบวดให้ครบต้องมีใบสีสุงฟันมีใบสีไหมลูกใบสี